อ่ะสวัสดีครับผม ก็วันนี้
ค่ะ
มาพบกับเราช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบนะครับ ก็มาในรูปแบบแปลกตาหน่อยนะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้เรามีกิจกรรม
กิจกรรมดีๆมา
ดีๆจากองค์การ
แนะนำนะคะ พ่อแม่แม่
ครับผม
FC นะคะ หรือท่านใดนะคะที่กำลังรับชมคลิปอยู่นะคะ
ใช่ครับผม
ก็ พวกเราชาวช้างนะคะ ก็อยู่ในโครงการคชนาจักรจังหวัดสุรินทร์
ใช่ครับ
วันนี้ขอแนะนำโครงการดีๆนะคะ
โครงการดีๆของโครงการ
ชื่อว่า ของโครงการคชนาจักรนะคะ ชื่อว่าโครงการ วิ่งสนุก วิ่งที่ไหนก็ได้พร้อมกันทั่วประเทศ
สุขภาพดี
วิ่งสนุกสุขภาพดี ร่วมแบ่งปัน 9,229 ชีวิตนะคะ
ครับผมก็วันที่
ก็เริ่มสมัครกันได้นะคะ ตั้งแต่วันนี้ เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ
จนถึง
ถึง
15 เมษายน
15 เมษายน
65
2565 นะคะ
ใช่ครับ
ช่องทางการสมัครนะคะทุกท่าน
ครับผม
สมัครได้ 2 แบบนะคะ คือ 1 แบบ ออนไลน์นะคะ แล้วก็แบบออนไซต์ สมัครได้กันทั้ง 2 แบบนะคะ แล้วก็ เป็นการวิ่งระยะทางสะสม 68 กิโลเมตรนะคะ สมัครได้เลยนะคะทุกท่าน
ครับผม
แล้วก็ มีค่าสมัครนะคะ แบบธรรมดา 550 คะแนนนะคะ
ครับผม
ก็สิ่งที่ได้นะคะก็จะได้รับเสื้อ
นี่ครับ
นี่เสื้อหล่อๆสวยๆนะคะ
กับเมสครับ
เหมือนพี่ควานหมายใส่นะคะ กับแมสที่พี่ควานหมายใส่อยู่ข้างหลัง โอ้ สวยแบบอเมซอนเลยนะคะ
ก็แบบควานช้างครับ
แบบควานช้างนะคะมีรู
ก็ต้องมีตะขอ
ปเสืออยู่ด้วยนะคะ
<laughs> ใช่ครับ
ก็แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งนะคะ คือแบบ VIP นะคะ 2,000 คะแนนนะคะ เป็นการวิ่งนะคะ แล้วก็จะได้ช่วยเหลือสัตว์อีก 9,000 กว่าชีวิตนะคะ
ครับผม
2,000 คะแนนนี้ก็จะได้รับอุปกรณ์เพิ่มเช่น ถ้วยรางวัลพิเศษนะคะ อีกหลายๆอย่างนะคะ ท่านใดที่อยากสมัครนะคะ เข้าไปได้ที่ www appkeelaa.com นะคะ หรือ Facebook เว็บ appkeelaa นะคะ นี่นะคะ ท่านใดที่สมัครแล้วก็จะได้รับเสื้อสวยๆ
ใช่ครับ นี่ครับ
กับแมสผ้าสวยๆแบบพี่ควานหมายใส่นะคะ
ครับผม
เดี๋ยวแม่ควานให้ดู
นี่
นี่นะคะทุกท่าน ท่านใดอยากจะสมัครนะคะ ก๊อปได้นะคะแคปหน้าจอแล้วก็เข้าไป สมัครแล้วก็ ศึกษารายละเอียดได้ที่ www นี่นะคะ keel.com นะคะ เป็นการช่วยเหลือช้างนะคะ 9,229 ชีวิตเนาะพี่ควานหมาย
ครับผม
แล้วก็ได้ช่วยช้างได้ช่วยสัตว์นะคะ อีกหลายชนิดแล้วก็ได้เสื้อสวยๆได้แมสสวยๆไปใส่นะคะ ก็ช่องกวยเจียงขอ เป็นอีกกระบอกเสียงประชาสัมพันธ์ค่ะ
ครับผม มาสมัครกันเยอะๆนะครับ
ค่ะมาสมัครกันเยอะๆนะคะ
เดี๋ยวเราพาน้องใจบุญอาบน้ำ
ไปกันเลย
กันเลย ครับผม
นะคะ วันนี้ก็เป็น ขอเป็นกระบอกเสียงนะคะ ประชาสัมพันธ์ กิจกรรมดีๆนะคะ ของทางโครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะคะ ที่พ่อควานแม่ควานได้แนะนำไปนะคะ แล้วก็ จะได้พา ลูกสาวน้องใจบุญ
เอาผมยาว
อาบน้ำ ขัดเนื้อขัดตัวสาวผมยาวนะคะ
เอาผมยาวของเรา
หนู10 ปีนะคะ ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ไป ร่วมกิจกรรมกันได้นะคะ รายละเอียดก็แคปหน้าจอแล้วก็ลอง search นะคะ Google หรือ search เน็ตเข้าไปดูได้นะคะ
Facebook ด้วยครับ
ค่ะ เสื้อสวยเนาะคะพี่ควานเนาะ
สวยครับ
เสื้อพอดีเลยนะคะ นี่พี่ควานหมายใส่อย่างเท่เลย
พอดี XL ครับ
ไซส์ XL นะคะ มีหลายไซส์เนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ นี่ได้เสื้อสวยๆได้แมสสวยๆเป็นเอกลักษณ์มากนะคะ ถือว่าเป็นการ ออกกำลังกาย แล้วก็ได้ เสื้อด้วยได้แมสด้วย วันนี้อากาศร้อน ฝนจะตกอีกหรือเปล่าเนาะพี่ควานหมาย
เหมือนครับเหมือน
ร้อนเนาะ
อบอ้าวครับ
อบอ้าวนะคะทุกท่าน ก็เลยพาลูกสาวเรา มาอาบน้ำซะหน่อย
อาบน้ำสปาโครน
ร้อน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 
ครับ อาบน้ำสปาโครน
อ่ะขัดไปเลยลูกขัดไป ใจบุญใจบุญสาวผมยาว ก็ แจ้งข่าวอีกเรื่องนะคะคือ ท่านใดที่อยากจะ จองนะคะ วัตถุมงคลนะคะ ขนหางน้องใจบุญนะคะ ก็สั่งจองมาได้นะคะที่ ช่องกวยเจียง ของเรานะคะ หรือ จะ ทัก ID LINE แม่ควานก็ได้นะคะ
แดดดี
ฮะ
แดดดี
ก็เดี๋ยวเราจะว่างๆเราจะไลฟ์สดให้ดูเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ ก็จะมีเป็นแหวน
เห็นหาง
ขนหางนะคะเป็นกำไลขนหางจากน้องเลยนะคะ
ทำไร
ก็1 ปีนะคะจะทำพิธีเสริม แค่1 ครั้งนะคะ เพราะว่า หางเขาจะหล่นนะคะ ต้องทำพิธีเสริมนะคะ ช้างทุกเชือกเลยนะคะ ความเชื่อก็คือ เสริมบารมีนะคะ ปัด สิ่งที่ไม่ดี ใส่เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ก็
โอ้ย
รายได้นะคะเราก็จะนำไปซื้อเป็นอาหารช้างเสริมให้กับน้องช้างนะคะ เป็นกล้วยเป็นอ้อยเป็นสับปะรดนะคะเพราะว่า
ไป
ช่วงนี้เข้าหน้าแล้งถอยลูกถอย
ไปแต่บน
ก็ฝากทุกท่านสนับสนุน วัตถุมงคล จากช่องกวยเจียงได้ค่ะ โอ้สาวผมยาว ใจบุญ ขัดตัวสิลูก ร้อนไหมวันนี้ ก็น้องก็จะเริ่มเป็นสาวแล้วนะคะ เริ่มเป็นสาวแล้ว
ก็ผมก็ จะคาดว่าน่าจะประมาณ12 ปีหรือ13 ปีแล้วครับ
ค่ะ
จะหาแฟนให้
จะหาแฟนให้ใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ยังไม่ให้เนาะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ยังเด็ก
ยังเด็ก อยู่นะคะ
ถ้าเปรียบ กับคนก็ปไหน10 ปี
10 ปีถ้าเด็กก็ป.4 เองค่ะ
ป.4 เนาะ
แต่ว่าช้างอ่ะถือว่าเขาเริ่มเป็นสาวแล้วนะ
ใช่ครับถ้าเป็นช้างนี่เป็นสาวแล้วนะครับ
ค่ะ ก็ช่วงนี้นะคะเราก็ไม่ค่อยได้ไปไหนเนาะพี่ควานเนาะ
ครับผม
เพราะว่า
ก็เมื่อเช้าเราก็เอาของไปฝากพี่แป๊บซี่
ช่วงนี้ ใช่นะคะเมื่อเช้าเราก็ได้ ซื้อ ของกินนะคะเล็กๆน้อยๆไปฝาก ช่องพายเป๊ปซี่นะคะที่ ศูนย์กักตัวนะคะ ก็ใกล้จะได้ออกมาแล้วเนาะพี่ควาน
ก็13นู่นแหละครับ
ประมาณวันที่13นะคะ ควานขันกับแม่ควานก็จะได้ออกมาแล้วนะคะ
แต่มี ความ อันนี้ก็คือ เขาเรียกว่า ติดละนาวเลย
แต่วันนี้มีตรวจเพิ่มในหมู่บ้านนะคะทุกท่าน ติดอีก
กลุ่มเสี่ยงก็เยอะด้วยครับ
13 รายนะคะ เราก็ไม่ค่อยกล้าออกไปไหนเลย
อ๋อ กลัวก็เดิม
ก็กลัวเหมือนกันนะคะไม่ค่อยกล้าออกไปไหน
ของเราก็ตรวจ2 ครั้งแล้ว
ไม่มีนะคะ
ยังเหลือครั้งที่3จ้อย
ผลเป็นลบนะคะของเราทั้งสองคน
อ๋อไม่แล้วเดี๋ยว
ถอยลูกถอย ก็เป็นกำลังใจนะคะให้ทุกท่านนะคะ
ทุกท่านครับผมเป็นกำลังใจครับ
ที่อาจจะติดอยู่หรือเสี่ยงอยู่ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เสี่ยงเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ผ่านมันไปให้ได้นะคะ
ก็
คิดว่าเดี๋ยวมันก็คงจะหายไป
เป็นกำลังใจให้ทุกท่านแหละครับอ๋อไม่ใช่
ค่ะ
นี่
ก็อย่าลืมนะคะ กิจกรรมดีๆของทางโครงการโคชนาจักรนะคะ มาร่วมสนุก กันได้นะคะ ร่วมสนุกได้เสื้อด้วย ได้ช่วยเหลือ สัตว์อีก 9,000 กว่าร้อย 1,229 ชีวิตนะคะทุกท่าน มาร่วมกิจกรรมดีๆกัน เอา พาอาบน้ำจะไปหาต้นสับปะรดค่ะทุกท่านค่ะ
ก็สับปะรดนี้
ก็สับปะรดที่เห็นนี้นะคะก็คือ เรา แม่ควานนะคะ ไลฟ์สดนะคะวันนั้น
ใช่ครับ
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ แม่ควานไลฟ์สด ก็ คะแนน แม่ควานก็จัดซื้อเป็นสับปะรด1 ตรงนะคะ ตรงนี้ 3,000 คะแนนนะคะ ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่สนับสนุน
อีกหนึ่งตรง
ผลไม้ออนไลน์ของเรานะคะ
แล้วก็ พี่พิมพ์ชนก
แล้วก็ขอบคุณพี่พิมพ์นะคะที่สนับสนุน ทุกๆเดือนนะคะ เดือนละ 3,000 คะแนนนะคะ
ผม
ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญ
อะไรลูก
สุขภาพแข็งแรงหวังสิ่งใดขอให้สมดังใจปรารถนา
อะไร นะ
อะไรลูก
ควาน
อยากขึ้นรถเหรอ
ซูมเข้ามาใกล้ๆหน่อย
อยากขึ้นรถเหรอลูก
เพื่อไอ้คันนี้ให้โชคออกบ่อยนะครับ
ไหนคะ
ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับนี่
คัน10 ล้อเราเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
นี่นะคะทะเบียน ไม่ค่อยชัดนะคะ นี่ งวดที่แล้วก็ออกนะงวดก่อน
ใช่ใช่ครับ บ่อยมากเลยครับคันนี้ครับ ปีหนึ่งนี่น่าจะ 2-3 ครั้งได้อยู่ครับ
ถือว่าเลขนี้ออกบ่อยนะ
เดี๋ยวบนถอยมานี่
ถอยลูกถอย
เร็วนี่ มานี่ เนี่ยนี่นี่
เสื้อสวยเสื้อสวย
ครับผม
อ่ะสำหรับคลิปนี้
ครับผม
ก็ฝากประชาสัมพันธ์กิจกรรมดีๆของทางโครงการโคชนาจักรนะคะ ร่วมสนุกร่วมกิจกรรมกันได้นะคะ ก็
ครับผม
สำหรับคลิปนี้นะคะฝาก
มามามา
ทุกท่านนะคะกดติดตามกดแชร์กดไลค์
ถอยมา
กด Subscribe
เอาอันนี้
กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องกวยเจียงพายแก้วพายสักใบ
ครับผม
วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานสวัสดีค่ะ
ถอย จ้าหน่อยเร็ว เลี้ยงหน่อย เลี้ยง เลี้ยง
ค่ะสวัสดีค่ะ